นิดนึงค่ะเพื่อความกลมกล่อมเนาะโอ้โหว้าวน่ากินมาก
สวัสดีจ้ามาพบกับแนนที่ครัวบ้านยายเป๊อะเหมือนเดิมและสำหรับคลิปนี้นะคะแนนจะชวนเพื่อนๆไปดูการทำน้ำพริกน้ำเงี้ยวค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำด้วยกันเลยจ้าส่วนผสมของเครื่องแกงน้ำเงี้ยวนะคะก็มีอยู่เท่าที่เห็นเลยนะคะอันนี้ต้องขอขอบคุณสูตรจาก เว็บไซต์ของไทยรัฐนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรนะคะอย่างแรกเลยเนี่ยก็ต้องเป็นพริกแห้งนะคะ ถั่วเน่าถั่วเน่าอันนี้แนนนำไปย่างแล้วนะคะ หอมกระเทียมค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็น กระเทียมไทยจะดีมากเลยแต่ว่าที่วันนี้ที่บ้านไม่มีนะคะก็เลยใช้เป็นกระเทียมจีนแทนค่ะ มีข่าเล็กน้อยนะคะตะไคร้ รากผักชีนะคะ เกลือค่ะ แล้วก็ขมิ้นค่ะ วันนี้แนนจะนำส่วนผสมที่บอกไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะใส่เข้าไปในโถปั่นเลยค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆมีเวลาก็ตำก็ได้นะคะแต่ว่าอันนี้แนนขอปั่นละกันเนาะสะดวกแล้วก็ง่ายด้วยค่ะ ถั่วเน่าที่ใช้ในวันนี้แนนใช้สามแผ่นค่ะ แล้วก็พริกก็ความเผ็ดตามชอบเลยนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้น้ำพริกน้ำเงี้ยว แบบง่ายแล้วก็สดๆเอาไว้ทานเองแล้วค่ะและหลังจากนั้นก็นำน้ำเงี้ยวมาผัดกับน้ำมันนะคะแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาเกลือหรือว่าเพื่อนๆจะตัดน้ำตาลไปก็ได้นะคะ
เพราะตอนนี้เครื่องมันแน่นมาก
ถ้าหากเพื่อนๆสนใจวิธีการทำน้ำเงี้ยวเดี๋ยวแนนจะแปะเอาไว้ในลิงก์ด้านล่างให้นะคะแล้วก็มีวิธีการเจียวกระเทียมด้วยนะคะสามารถกดดูตรงนี้ได้หรือจะแปะไว้ในลิงก์ด้านล่างให้นะคะกดเข้าไปดูล่ะ